เอาละมาดูคู่เอกครับคู่นี้สุดยอดครับ วันนี้มาเป็นตัวเสิร์ฟครับนี่เสิร์ฟมารับต่อยตั้งรับโคกนี่ครับ นี่เตะกลับไปพอดีเลยได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟครับนี่สุดยอด เบาๆครับ0-0เริ่มต้นใหม่ครับนี่ มาแล้วครับ เรียบร้อย <laughs> โอ้ออกครับ เสิร์ฟได้รุนแรง เสิร์ฟสวยๆปึ๊บอีกแต้มหนึ่งครับไปแล้วอุ้ยโอ้โหไม่ข้ามครับ
นี่ตะคู่หัวใส่กันแล้ว
คู่โหดนี่คู่นี้คู่โหดครับ คู่โหดแห่งปีนี่ครับ กลับไป บล็อกอยู่กลับมาอีก ตั้งรับไว้หัวเสา บล็อกเรียบร้อยโอ้สวยครับสวยโอ้โหสวยมากเลยลูกนี้สวย สุดยอดครับสุดยอดมือเสิร์ฟก็ไม่ธรรมดานี่ครับไปแล้วโอ้โหรุนแรงมากครับโอ้โห โอ้โหสวยมากเลยเสิร์ฟลูกนี้
หัดเสิร์ฟครับ
นี่มือเสิร์ฟไม่ธรรมดาครับแต่ก่อนอยู่หัวเสาครับวันนี้มาหัดเสิร์ฟครับ ขนาดหัดเสิร์ฟนะครับทำแต้มไป2แต้มแล้ว โอ้เสิร์ฟได้ดูเดือดเสิร์ฟได้รุนแรงมาก
กระติกน้ำออกก่อนครับพี่ลำไย
เอาไม่ได้ไม่ได้วางไม่ได้เดี๋ยวเสียดายลูกพลาดลูกสวยๆครับ วันนี้นี่ครับมาดูคุณยงยุทธลุยวันนี้ครับนี่เสิร์ฟสวยๆครับไปแล้วครับพลิกเน็ตโอ้โหอีกแล้วครับได้แต้มอีกแล้วเห็นไหมครับ ไม่ธรรมดาครับนี่แต่ละเสิร์ฟขนาดหัดเสิร์ฟนะครับ ปู้นี่ครับแรงปึ๊บมากลับไป ปล่อย หัวเสาไม่โอ้ไม่ข้ามครับ โอ้
ถ้ามาก็รับไม่ได้
<laughs> เอาเนี่ยโอ้โหเสิร์ฟ เอาแล้วครับดูชมลูกเสิร์ฟสวยๆครับไปแล้วดูเสิร์ฟไปแล้วโอ้รุนแรงครับเสิร์ฟแต่ละลูก หายากมากลับมาโคก สวยๆอ้าวโอ้ เสียดายลูกนี้สวยมากครับ ไม่เป็นไร ยงยุทธตั้งรับหัวเสาโขกไปหน้าเน็ตพลิก เรียบร้อยครับ แก้มือได้อย่างสุดยอดครับนี่ นี่ครับ คู่นี้คู่โหดนะครับคู่นี้คู่โหดแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับแชมป์เจอแชมป์วันนี้ครับนี่ครับ มาดูแต่ลูกเสิร์ฟแต่ละลูกครับไปแล้วครับนี่รุนแรงครับ เอามาแล้วข้ามกลับมาฝั่งนี้โอ้ยเอาเรียบร้อยโอ้ โหนี่ <laughs> ไม่ธรรมดา กินนิ่มๆเลยครับงานนี้เอาโหสุดยอด โอ้โหไปแล้วครับมาตั้งมาแต่พอหัวเสาบล็อกขึ้นมาอยู่ได้ตั้งรับเอาส่งเคบเรียบร้อยโอกยังกลับมาอยู่ตั้งไปอีก บล็อกหัวเสาบล็อกอีก โคกโอ้โหลูกนี้เหนียวแน่นครับโคกโอ้ยยังอยู่ครับ ยงยุทธกลับไป บล็อกหัวเสาเรียบร้อยโอ้ เรียบร้อยโอ้ย แม่ลูกสุดนี้ฝีมือสุดยอดครับ เข้มแข็งครับเหนียวเหนียวแน่นครับ นี่ฝีมือล้วนๆเลยครับทีมนี้โอ้โหคู่โหดครับคู่โหด จับคู่ถูกคู่ครับงานนี้ มือเสิร์ฟก็ไม่ธรรมดานี่ขนาดหัดเสิร์ฟนะครับนี่ดูปึ๊บไปแล้วครับลุยพลิกเน็ตรุนแรงครับนี่เรียบร้อยครับ นี่ครับเสิร์ฟเสิร์ฟลูกเติมแต้มกันอย่างน่าดูครับนี่อ้าวนี่ครับ โอ้โหไปอีกแล้วครับพลิกเน็ตโอ้โหสุดยอดครับนี่โอ้โห
หัดเสิร์ฟครับ
สุดยอดที่หัดเสิร์ฟนะครับนี่หัดเสิร์ฟทำแต้มมาตลอดครับ สุดยอดจริงคุณยุทธเสิร์ฟไปครับพลิกเน็ตโอ้โหออกครับ โอ้ เอาแล้วแต้มไหลลื่นตลอดเลยครับ มีแต่ละโอ้โหออกครับลูกนี้ ออกที่เดิมครับไปที่เดิมออก เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ให้ตามปาติมาด้วย
นักกีฬาทานน้ำแป๊บหนึ่งครับโอ้โห เดินกันมาหนึ่งยกแล้วครับนี่เติมน้ำแป๊บหนึ่งครับโอกาสสักครู่เอาเริ่มต่อครับเริ่ม เอาเสิร์ฟได้ครับเสิร์ฟ มาครับมาตั้งรับคุณยุทธตั้งขึ้นไปหัวเสา บล็อก ลงมาอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งหัวเสาเบรกคุณยุทธตั้งรับอีกหัวครับโอ้ยขาอ่อนครับ เครื่องยังไม่ร้อนครับ เสิร์ฟ คุณยงยุทธตั้งรับ เฮ้ยไม่ได้โอ้ยหลอก <laughs> โอ้ <laughs> อะไรมันจะ แค่สะบัดหัวนิดเดียวครับ <laughs> เอาละดูคุณยงยุทธเสิร์ฟอีกรอบครับไปแล้วอุ้ยแรงพลิกเน็ตโอ้โหนี่ลูกนี้ โอ้โห
หัดเสิร์ฟครับ
เอานี่หัดเสิร์ฟนะครับนี่หัดเสิร์ฟนะครับสองโอ้โหทำแต้มหลายลูกแล้วครับหัดเสิร์ฟ
กินฟรีเลย
เสิร์ฟแต่ หัดเสิร์ฟลูกสวยๆครับนี่ เปลี่ยนคู่แล้วชนะไปอย่าง เอาแล้วเปลี่ยนนักเสิร์ฟมือเสิร์ฟใหม่แล้ว
เอาเร็ว ตายนี่แต้มสามสมัย
มาแล้วคุณยศตั้งรับเอาออก เอาแล้วครับเริ่มต้นใหม่ครับคู่นี้ เปลี่ยนมือเสิร์ฟใหม่แล้วฝั่งโน้นครับนี่กอบหัวเจอหัว บล็อกกลับไปนี่แหละนี่พลิกเน็ตนี่ครับสุดยอดไหมเก่งแค่ไหน โอ้โหไม่ธรรมดาครับ โอ้ลูกนี้สวยมากครับสวยสวย ช็อตนี้สวยมากเลยครับไปกลับไปแล้วพลิกเน็ต แต่ละลูก อ้าว โคกามะออกครับโอ้
กากินเป็นวะ อะไรหนึ่งหนึ่งโอ้ยซัมซิม มันวอแมนบอ
คู่โหดครับคู่นี้คู่โหดครับ จับ
นี่แหละนี่ตัวตึง
ไปแล้วปุ๊บพลิกเน็ตนี่ครับเสิร์ฟได้รุนแรงมากครับหัวเสา เบาๆโอ้เรียบร้อยกลับไปใหม่คุณยงยุทธตั้งรับโอ้ไม่ขึ้นครับ ดีดไม่ขึ้นครับ
สองเท่าแล้ว สองเท่าแล้ว มันสองเท่าแล้วได้ดัน เอาไว้หนึ่งว่าไหวลูกนั่นน่ะ
<laughs> ยังจำแต้ม
ไปแล้วมันแก้วกัน
โอ้ยยงยุทธ ออก
เดี๋ยวยังสั่งสอนเถียง เอามาเถียงเอาต้องเถียงเอา สั่งสอนเถียงแล้วไม่เจ้าเนี่ยไล่ออกจากที่
โอ้เรียบร้อยครับ นี่ครับเจอมือเสิร์ฟมือนี้ผมไปเช็ดรถไม่ได้เลยครับนี่ครับไอ้ครับพลิกเน็ตโอ้ยออกครับแรงไม่ได้นึงครับ หัดเสิร์ฟครับกำลังหัดเสิร์ฟอยู่ครับไม่เป็นไร มาแล้ว ออก ตั้งรับหัวเสากลับไปอีกรอบหนึ่งหัวเสา ปุ้งโอ้ยโอ้ยออกครับ ไม่เป็นไรครับยังมีโอกาสอยู่
นี่มันคือราคาคุยได้ไหม
ครับคุณยศตั้งไปหัวเสา ป๋าโอ้ยป๋าดีดไม่ขึ้นครับ ป๋าดีดไม่ขึ้นครับ เสียดาย โอ้เรียบร้อยครับทำแต้มอีกแล้วปึ๊บนี่ครับสวย ขู่มีการขู่กันก็ นานครับมีการลูก โอ้ กะพลาดครับอะไรเอาใหม่ครับฝีมือยังมีอยู่กะไปโอ้เรียบร้อย <laughs> โอ้ไปโอ้ เอาครับมาชมลูกสวยๆต่อไปครับ นี่ขนาดหัดเสิร์ฟนะครับไป โอ้ออกเรียบร้อย มาครับตั้งรับไปที่หัวเสา อ้าวตีลังกาปุ๊บบล็อกอยู่โอ้ย นี่มือบล็อกครับมือบล็อกฝั่งนู้นไม่ธรรมดาครับ หลังบล็อกครับติดหลังครับ กลับมาใหม่เอ้าตั้งรับป๋าโคก โคกกลับไปตั้งรับโคกอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยโอ้ยไม่ไปโอ้ยเสียดาย เอาแล้วเปลี่ยน เสิร์ฟเป็นเปลี่ยนตัวเสิร์ฟเป็นหัวเสาแล้วครับเอามาตั้งรับอีกรอบหนึ่งกลับไปโคกลับมาหัวเสา บล็อกโอ้โห เอาแล้วเปลี่ยนมือเสิร์ฟใหม่ครับ กำลังมองหาทางครับเปิดไปแล้ว อุ้ยอีกแล้วอีกยกหนึ่งไม่ข้ามกลับมา เรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยครับนี่ฝีมือเห็นไหมหัวเสา เข้าทางพอดีเลยลูกเมื่อกี้นี่ มาชมลูกเสิร์ฟดูเดือดอีกอ้าวจะตายแล้วสวย โอ้ย กะพลาดครับ มาใหม่ครับ ตั้งรับอุ้ย ตั้งมาที่หัวเสาเสิร์ฟ เรียบร้อยออก <laughs> อ้าวโน่นไปกระแทกทางโน้นครับ <laughs> มารับตั้งรับหัวเสาโคก เรียบร้อยครับโอ้โหโคกได้รุนแรงมากครับตรงนี้ สวยสวย มาครับตั้งรับอุ้ยโอ้ยไม่ข้ามครับ <laughs> ไม่ยอมครับ ฝีไม้ลายมือไม่แพ้กันเลยครับคู่นี้สุดยอดสูสีครับ มาตั้งรับไปที่หัวเสา อีกรอบหนึ่งครับกลับไป อ้าวเรียบร้อย
สามตัวอื้อ
อุ้ยเอาตั้งไปหัวเสา เฮ้ยโอ้ยเบาๆโอ้ยเรียบร้อยนี่ลูกหลอกครับโอ้ เทคนิคเหลือรับประทานแล้ว แค่รับสกิดเบาๆนะครับ ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับนี่ทีมชาติเรา เอ้ยนั่นไม่ข้ามไปแล้วออกครับ <laughs> นี่ครับแต่ละท่านนี่โหฝีมือสุดยอดครับทีมชาติอดีตทีมชาติทั้งนั้นครับโอ้ไปแล้วครับ <laughs> กะจะไป สเกาะกลับมาตั้งรับไปที่หัวเสาเบาๆ เปรี้ยวโอ้ โห โอ้โหจบเกมครับเรียกว่าชนะไปอย่าง วุดวิดนะครับโอเคขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปดุเดือดคู่นี้ดุเดือดครับ